กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจิตอุทุมพรเนาะก็มื้อนี้ก็มีข่าวดีคือเก่าอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้กับบ่าวจิตน่ะมา ซอยบ่าวแสนมื้อนี้เมื่อบ่าวแสนน่ะซื้ออันจักรยานเนาะให้อัน อันครอบครัวของอันแม่ป๊อกเนาะก็น้องอัน รอนนั่นแหละเพิ่น ขี่ไปโรงเรียนเพิ่นว่าก็มื้อนี้ก็บ่าวจิตก็ อันได้เอาจักรยานมาส่งซอยบ่าวแสนเนาะก็ บ่าวจิตก็ดีใจนำครอบครัวเพิ่นแฮงๆพี่น้องเอ้ยก็ไปอันติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่าวจิตก็มา เอารถให้น้องเป็นที่หิมห้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวจิตก็สิมาถามความรู้สึกของน้องเนาะเป็นจั่งใดเนาะ เจ้า โอเคล่ะสบายดีนะครับ
สบายดี
เจ้าโอเคเนาะเป็นได้รถถีบใหม่มักบ่
มัก
มักเนาะอืม เป็นได้ เคยขี่อยู่บ่ฮะ
เคย
เคยอยู่เนาะเอ่อขี่ไปโรงเรียนนะ
อืม
อ๋อ
โดย
ได้ดีใจบ่
ดีใจหลาย
ดีใจเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าก็ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ อ๋อ ก็เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำได้มื้อนี้
กินแล้ว
กินได้บ่อื
โดย
ม เจ้าเจ้าเจ้า เอ๊ะคันสีฟ้าใช่ไหมเนาะมักแท้เนาะ
โดย
อืมเด้อขี่ ระวัง <laughs> ระวังแน่เนาะระวังเอา โอเคเนาะบ่ได้ไปหางมหอยบ่มื้อนี้ครับ
บ่
บ่ได้ไปบ่
โดย
อืม อืม เป็นจั่งใดอันนั้นไง ปองปลายังหลายอยู่บ่
ยังอยู่
ยังอยู่บ่คือขนมหมดแล้วขนม
ขนมหมด
อ่าเบิดแต่ขนมเนาะยังปองปลากับข้าวสารเนาะเดี๋ยวนี้
โดย
อ๋อ เป็นได อิ่มบ่
อิ่ม
อิ่มเนาะอืม
โดย
จะจะก็อ้ายก็มา มาเป็นจิตอาสา ยกเอารถจักรยานมาช่วยบ่แสนมื้อนี้เพิ่นนั่น เอามาผู้เดียวบ่ได้เนาะมันมันยากแน่นะ อ้ายก็ต้อง เอามาช่วยเพิ่นนะ ก็มื้อนี้ก็อ้ายก็ดีใจนำตัวอีดีเนาะครับ
โดย
ขี่เด้อล่ะเด้อก็เบิ่งดูลองขี่ให้อ้ายเบิ่งดูฮะ ขี่เป็นบ่ว่าลองขี่เบิ่งดูฮะ ไปเบิ่งดูเบิ่งดูฮะ อืมอืม ไปไปไปออกนอกพุ่นเนาะไป พุ่นออกได้บ่ทางนี้ ออกได้บ่พุ่นออกทางนั้นบ่ อ่าอ่าไปไปไป ลองขี่เบิ่งลองขี่เบิ่ง อืม ปึ๊บ ได้บ่ ไปทางใดไปทางนี้เนาะอ่าไปอ่า โอเคโอเค โอ้พอดีบ่อ่านนะพอดีอยู่บ่ โอเค โอเคกลับมาเลยกลับมาเลย เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าขี่เป็นบัดนี้เชื่อแล้ว อืม อืม เชื่อได้เชื่อได้ว่าขี่เป็น <laughs> โอเคโอเคเอา กะ รักษาดีๆแล้วล่ะเด้อ กะ ไว้แหละครับว่าอันเบาะของอันนี้ก็อ่านก็ หันขึ้นน้ำเนาะพอดีบ่นั่งนะ
ดี
พอดีอยู่บ่
โดย
พอดีเนาะโอเคเนาะก็ ปรับเอาเองเด้อปรับเอาเด้อเด้อแต่มักเนาะ โอเคโอเคโอเคเอาฝาก ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นนะครับได้บ่โอเคอ่า
ได้ ข้าน้อยขอขอมกขอบใจขอให้ร่ำรวย ความไข้ขอให้มี
ขออายุมั่นขวัญยืนเนาะ
ขอให้มั่นขวัญยืน
เจ้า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 โอเคเนาะอ้ายก็ สิได้ขอตัวกลับเด้อหำเด้อ
โดย
ก็ ให้ตัว เบิ่งแยงครอบครัวดีๆเด้อ
โดย
อ่า น้องหนุ่มก็อาศัยตัวแน่เนาะก็ ใหญ่ใหญ่ขึ้นมา ภายภาคหน้าก็เป็นคนดีเด้อหำเด้อ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าโอเคนะหำเนาะอ่าสบายดีหำสบายดี
สบายดี
เจ้า โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่าวจิตก็สิได้ไปนำบ่าวแสนเนาะเพราะว่า บ่าวแสนเพิ่นสิไปซื้อผ้าไม้กระตาดพี่น้องเอ้ยบ่าวจิตก็สิไปนำเพิ่นเนาะก็ไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะงามเด้อ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาอันซื้อผ้าไม้กระจาด นำบ่าวแสนพี่น้องไหม <laughs> ก็มีเอื้อยครูเนาะเอ่อเอื้อยเอื้อยครูเพิ่นพามาหั่นนะพี่น้องเออ
สบายดี
เจ้าเจ้าเจ้าโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่าวจิตก็มาซื้ออันผ้าไม้กระจากน้ำมันบ่าวแสนเนาะตอนนี้ก็กำลังสิ เดินทางกลับไปแหละ ซื้อโอเคเพราะว่าเอาไปให้ครอบครัวแม่ปอกเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่าวจิตก็ได้ยกผ้ากระตาดลงซอยบ่าวแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิท่าแต่อัน เพิ่นนั่นเอาเข้าพาเฮือนเองแหละพี่น้องเอ้ย เจ้าก็จบลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการมอบของให้ครอบครัวของแม่ปอกในมื้อนี้เนาะก็มีอัน ผ้าไม้กระตาดแล้วก็ซื้อจักรยานให้น้องขี่ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทางบ่าวแสนบุญเนี่ยเนาะที่เพิ่นอยู่ทางประเทศ ยู เอส เอ ก็ ขอบ่าวจิตก็ขออวยชัยอวยพรให้เพิ่นเนาะอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็ท้ายนี้ก็บ่าวจิตก็สิได้อำลาพี่พาน้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอตัวกลับบ้านหั้นนะก็มื้อนี้ก็ บ่าวจิตก็ขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อ ก็ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะก็คลิปหน้าพบกันเนาะพี่น้องเนาะโอเค